วัดเขาทุเรียน วัดสีชมพู จังหวัด นครนายก วัดเขาทุเรียน สร้างขึ้นโดยชาวมอญแล้วบูรณปฏิสังขรณ์โดยกลุ่มชนชาวลาวเวียงจันทน์ที่อพยพเข้ามาในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ปรากฏหลักฐานจดทะเบียนสร้างวัดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ มีชื่อเดิม คือวัดหัวเขา เพราะวัดอยู่ตรงกับส่วนหัวของพื้นที่เขา ซึ่งติดต่อกันหลายลูกได้แก่ เขาทุเรียน เขาฝาละมี เขาแท่น เป็นต้นต่อมาชาวบ้านเห็นว่าบริเวณเหนือวัดเขาขึ้นไป มีต้นทุเรียนจำนวนมาก จึงตั้งชื่อเป็นวัดเขาทุเรียน ในสมัยหลวงพ่อปุ้ยเป็นเจ้าอาวาสได้ให้ญาติโยมแปรรูปไม้ ทุเรียนป่ามาทำฝากุฏิ จากนั้นท่านได้ปลูกไม้สักขึ้นทดแทนทุเรียนป่าที่ตายไปจำนวนมาก
สายมูต้องมี วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน MThai ออกแบบโดยศิลปินนักวาดชั้นนำ และเข้าพิธีเสริมมงคล เพิ่มพลังบวกให้กับคุณ โหลดเลยวันนี้ที่แอปพลิเคชัน MThai